ยุคมืดของกัมพูชา เริ่มขึ้นหลังจากอาณาจักรเขมรเริ่มอ่อนแอลง ประเทศราชประกาศตัวเป็นอิสระ เกิดความวุ่นวายในราชอาณาจักร จนในที่สุดเกิดการล่มสลายของอาณาจักรเขมร โดยการยึดครองของประเทศสยาม ความล่มสลายของอาณาจักรเขมรในปีพุทธศักราช 1896 ในสมัยสมเด็จพระเจ้าอู่ทองแห่งกรุงศรีอยุธยา อาณาจักรเขมรถูกกองทัพกรุงศรีอยุธยานำโดยขุนหลวงพระงั่วซึ่งเป็นพระพี่เมียของพระเจ้าอู่ทอง ยกเป็นเมืองขึ้น กองทัพไทยจากพระนครศรีอยุธยาไปรวมกำลังที่นครโคราปุระหรือโคราชหรือนครราชสีมาแล้วแยกกองทัพออกไปโจมตีกัมพูชาเป็น3ทาง มีทหารไทยมอญลาวรวมกันประมาณ 50,000 นายและสามารถทำให้อาณาจักรขอมแตกได้ อาณาจักรเขมรจึงกลายเป็นเมืองขึ้นของอยุธยาเป็นผลให้อาณาจักรขอมล่มสลายอย่างสิ้นเชิงจนไม่สามารถฟื้นฟูอาณาจักรให้กลับมายิ่งใหญ่ได้ตามเดิม ยุคมืดของกัมพูชา หลังจากนั้นเขมรก็กลายเป็นประเทศราชของอาณาจักรสยามต่อมาในปีพุทธศักราช 1936 อาณาจักรเขมรแข็งเมืองจนสมเด็จพระนเรศวรกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาส่งกองกำลังไปยึดเมืองพระนครเมืองหลวงของเขมรได้ในครั้งนั้นประมาณว่ากองทัพไทยยกทัพไปประมาณ2ทางมีทหารรวมกันประมาณ 40,000 ถึง 50,000 นายในขณะที่กองทัพเขมรมีทหารระดมฝรั่งจากทั่วทุกแคว้นประมาณ 100,000 คน ต่อมาในปีพุทธศักราช 1974 อาณาจักรเขมรเกิดแข็งเมืองไม่ยอมส่งเครื่องราชบรรณาการมายังกรุงศรีอยุธยาสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองพระโอรสของพระเจ้านครอินทร์หรือสมเด็จพระอินทราธิราชยกทัพมาจากเมืองกรุงศรีอยุธยาคาดว่ามีกำลังประมาณ 60,000 นายไปตีเมืองพระนครของเขมรยุทธวิธีรบของทหารไทยจากพระนครศรีอยุธยาจำกัดออกเป็น2กองทัพ กองทัพแรก คือ กองทัพบก มีกองกำลังประมาณ 50,000 นายเข้าตีเขมรทางด้านหน้ามีทั้งทหารช้างทหารม้าทหารราบหรือเครื่องทำลายกำแพงและก็ทหารธนูกองทัพเรือมีประมาณ 10,000 คนล่องลำเรือไปทางแม่น้ำโขงเป็นเรือพายขนาดใหญ่จู่โจมทางด้านหลังฝ่ายอาณาจักรเขมรนั้นได้เกณฑ์ทหารตั้งรับจากทั่วทุกสารทิศมีกำลังประมาณมากกว่าทหารไทยประมาณกันว่ามีจำนวนอยู่ระหว่าง 70,000 ถึง 75,000 นาย ประกอบด้วยพลเดินเท้าใช้ดาบสองมือและก็ดาบยาวกับโล่ตั้งเป็นป้องกันตัวทหารธนูมีกำลังพลประมาณ1 ใน 5ของกองทัพทั้งหมด กองทัพม้ามีหอกยาว ทวน และก็โตมอนพร้อมกับดาบยาวที่เอว เมืองพระนครของเขมรถูกทำลายลง จนต้องย้ายเมืองหลวงจากเมืองนครไปอยู่ที่เมืองจตุรพักษ์ที่ตั้งของกรุงพนมเปญในปัจจุบัน และต่อมาย้ายมาที่เมืองละแวกใกล้ริมทะเลสาบของเขมร และย้ายไปเมืองศรีสุนทร และเมืองอุดมมีชัยตามลำดับครับ สาเหตุการย้ายเมืองราชธานี อาณาจักรขอมโบราณหลังจากสมเด็จพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ได้เสื่อมถอยลงมาตามลำดับ ประเทศต่างๆที่เคยได้พากันก็แยกตัวออกเป็นอิสระ เช่น อาณาจักรจามปา อาณาจักรละโว จนนำไปสู่การตั้งตนเป็นอิสระของชาวไทย คืออาณาจักรสุโขทัยบนที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนบน อีกทั้งยังเกิดการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรม คือประชาชนรวมทั้งรัฐสถาปัตย์แห่งการเผยแพร่นับถือพระพุทธศาสนาในนิกายเถวราช จากอินเดียเป็นศาสนาฮินดู ทำให้การสร้างศาสนาอลังการและก็สิ้นสุดลงในศาสนาฮินดู เปลี่ยนมาเป็นการนับถือพระพุทธศาสนาบูชาพระพุทธรูปแทน ถึงกระนั้นอาณาจักรขอมก็ยังทรุดโทรมลงมาเรื่อยๆ ด้วยอำนาจเทวราชของกษัตริย์ลดน้อยถอยลง และปัญหาทางเมืองและก็เศรษฐกิจครับ ช่วงเวลาแห่งการแข่งแย่งราชสมบัติในปีพุทธศักราช 2006 พระบรมราชาวงเล็บพระเจ้ายาญาติได้ทรงทวงคืนราชสมบัติแก่พระโอรสพระเจ้ายามโคตรขึ้นครองราชย์เป็นพระนารายณ์ราชา ส่วนองค์พระบรมราชาเองทรงดำรงตำแหน่งพระยศเป็นพระมหาอุปราชและสวรรคตในปีเดียวกัน และสมัยของสมเด็จพระนารายณ์ราชา พระพุทธศาสนาเถวราชรุ่งเรืองมาก เพราะเป็นศาสนานุทูปถัมภ์ทรงสร้างวัดต่างๆมากมายในเขมร แต่พระนารายณ์ราชาทรงแต่งตั้งพระอนุชาพระศรีราชาขึ้นเป็นพระมหาอุปราช ทำให้พระราชโอรสของพระนารายณ์ราชา คือพระนารายณ์รามไม่พอใจและก่อการกบฏต่อพระราชบิดา ยึดหัวเมืองต่างๆทางใต้อาณาจักรพระราชบิดาพระนารายณ์ราชาได้ทรงนำทัพเข้าปราบปราม พระนารายณ์รามจึงสงบไปช่วงหนึ่ง เมื่อพระนารายณ์ราชาสวรรคต พระศรีราชาก็เถลิงราชสมบัติเป็นกษัตริย์เขมร และตั้งพระอนุชา พระยาธรรมราชาเป็นพระมหาอุปราช พระนารายณ์รามเห็นดังนั้น จึงทรงประกอบพิธีราชภิเษกขึ้นบ้างที่เมืองศรีสุนทร เป็นพระศรีสุริโยไทยราชา พระศรีราชาจึงนำทัพเข้าห้ำหั่นกับพระราชนัดดา พระยาธรรมราชามหาอุปราชก็ฉวยโอกาสตั้งตัวเป็นกษัตริย์เช่นกัน พระนามว่าพระบาทสมเด็จพระธรรมราชาธิราชราชาธิบดี จึงกลายเป็นสงครามกลางเมืองสามฝ่าย บังเอิญว่าสมเด็จพระธรรมราชาธิราชมีพระราชมารดาเป็นชาวอยุธยาและรู้จักกับพระยาเดโช ข้าราชการฝ่ายกรุงศรีอยุธยาพระราเดโชได้กราบทูลพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาวงเล็บสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถให้ส่งทัพมาช่วยปราบขบฏในอาณาจักรเขมร ทัพในกรุงศรีจึงบุกเข้ามาเขมรในปีพุทธศักราช 2011 ตีกองทัพของพระศรีราชาและก็พระศรีสุริโยไทยแตกพ่าย จับองค์กษัตริย์เขมรทั้งสองกลับมายังอยุธยาเหลือเพียงพระธรรมราชาธิราชเป็นเอกกษัตริย์แห่งกัมพูชาต่อไป ในปีพุทธศักราช 2083 พงศาวดารเขมรระบุว่าสมเด็จพระชัยราชาธิราชแห่งกรุงศรีอยุธยานำทัพเข้ามารุกรานเมืองกัมพูชาด้วยพระองค์เองแต่สมเด็จพระบรมราชาก็สามารถต้านทานและเอาชนะกองทัพอยุธยาได้และจับได้เฉลยเป็นจำนวนมาก สมเด็จพระชัยราชาทรงต้องเสด็จหนีกลับไปในปีพุทธศักราช 2096 สมเด็จพระบรมราชาได้ทรงประกอบพิธีราชภิเษกใหม่ที่กรุงละแวกเป็น พระบาทสมเด็จพระบรมราชาธิราชรามาธิบดีในปีพุทธศักราช 2098 สมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ได้ส่งพระยาองค์หรือ พระสิทธิธราราชพระราชโอรสในพระศรีราชา ที่ถูกกองทัพอยุธยาจับกลับไปนั้น สมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ทรงชุบเลี้ยงไว้ ที่เมืองสวรรคโลก และทรงส่งพระยาองค์มาตีนครกัมพูชาเพื่อทวงสิทธิราชสมบัติสมเด็จพระบรมราชาทรงนำทัพออกไปพร้อมกับพระราชาธิบดีมหาอุปราชพระราชโอรสออกไปรบกับพระยาองค์ เจ้าพระยาองค์สิ้นพระชนในที่รบสมเด็จพระบรมราชาโปรดให้นำพระศพของพระยาองค์มาจัดพิธีอย่างสมพระเกียรติและออกนามพระยาองค์ว่าสมเด็จพระเรียม สมเด็จพระบรมราชาธิราชสวรรคตเมื่อปีพุทธศักราช 1009 พระมหาอุปราชราชาธิบดี ก็สิ้นพระชนม์ไปก่อนหน้า พระราชโอรสเล็กคือพระปรมินทราชาจึงขึ้นครองราชย์ต่อจากสมเด็จพระบรมราชาที่สี่มีพระราชโอรสกับพระมเหสีคือสมเด็จพระสัตถาและมีพระราชโอรสกับพระสนมคือพระศรีสุพรรณมาธิราช และมีกับพระสนมอีกนางคือพระเจ้ายาอน ปีพุทธศักราช 2112 ปีเสียกรุงศรีอยุธยาสมเด็จพระบรมราชาก็อาศัยจังหวะที่กรุงศรีอ่อนแอ ยกทัพมาบุกล้อมกรุงศรีไว้และแต่ถูกสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชขับไล่กลับมาเมื่อปีพุทธศักราช 2119 สมเด็จพระบรมราชาธิราชก็ทรงย้ายไปประทับที่เมืองกำปงกระสัง เพื่อทรงบัญชาการในการเข้าตีนครราชสีมาของกรุงศรีอยุธยาโดยสำเร็จ จับเฉลยกลับมาเป็นจำนวนมาก ในปีเดียวกันนี้เองตามพงศาวดารของเขมร เจ้ามหาอุปราชแห่งล้านช้าง วงเล็บตกอยู่ภายใต้การปกครองของพม่า ได้ส่งช้างมาท้าดวลกับช้างของสมเด็จพระบรมราชา หากเมืองไทยแพ้ต้องตกเป็นเมืองขึ้นของอีกฝ่าย ปรากฏว่าช้างของฝ่ายกัมพูชา ชนะ สมเด็จพระบรมราชาจึงทรงกันไพร่พลลาวที่ติดตามมายังช้างไว้ ปล่อยแต่ช้างกลับไป พระมหาอุปราชพิโรธเป็นอย่างมากที่ทรงเสียทีแก่สมเด็จพระบรมราชา จึงทรงนำทัพที่ลาวมาด้วยพระองค์เอง ลงมาเพื่อที่จะบุกเมืองกัมพูชา กษัตริย์สองประเทศทำยุทธหัตถีกันที่เกาะเจ้าราม สมเด็จพระบรมราชาทรงชนะ ทัพของเขมรก็เอาชนะลาวได้ และจับเฉลยได้เป็นจำนวนมาก ในรัชกาลของพระราชาธิบดีที่ 4 ได้มีชาวตะวันตกเข้ามาติดต่อเป็นครั้งแรก เป็นชาวสเปน นับตั้งแต่นั้นมาอาณาจักรละแวกก็มีสัมพันธไมตรีต่อสเปน ในสมเด็จพระราชาธิบดีที่ 4 ทรงสวรรคตเมื่อปีพุทธศักราช 2119 สมเด็จพระสัตถาขึ้นครองราชสมบัติต่อเป็นสมเด็จพระราชาธิราชที่ 5 มีพระราชโอรสกับพระมเหสีคือ สมเด็จพระชัยเชษฐามหาอุปราช และสมเด็จเจ้าพระยาตน ในปีพุทธศักราช 2121 สมเด็จพระบรมราชาโปรดเกล้าให้ประกอบพิธีพระบรมราชาภิเษกให้แก่พระราชบุตรทั้งสองคือ สมเด็จพระเชษฐาและสมเด็จพระชัยเชษฐาธิราช และสมเด็จพระเจ้ายาตนเป็นสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 6 เท่ากับในขณะนั้นเมืองกัมพูชามีกษัตริย์สององค์ในเวลาเดียวกัน ในรัชสมัยของสมเด็จพระบรมราชาที่ 5 นี้เอง ที่นักผจญภัยชาวสเปน ได้เข้ามาสนองและก็เข้ามาตีสนิทต่อพระบรมราชา ทรงเป็นรับเป็นราชโอรสบุญธรรม สมเด็จพระราชาทรงเจ้าพระองครักษ์เป็นชาวสเปนและก็โปรดโปรตุเกสจนสิ้น การเสียกรุงระแวก ในปีพุทธศักราช 2139 สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกรีธาทัพสยามเข้ามาบุกที่เมืองกัมพูชา ชงเข้ายึดเมืองต่างๆได้ สมเด็จพระบรมราชาพระสัตถามีพระราชโองการให้นำทัพเข้าขัดขวางทัพสยาม แต่ให้อพยพคนหลบหนีออกจากเส้นทางเดินทัพของพระนเรศวรมหาราช และมีพระราชสารถึงวิศวกรชาวสเปนประจำเมืองมะนิลาเพื่อขอทัพของฝรั่งมาช่วยกันต้านทัพของสยาม ฝ่ายเมืองมะนิลาเห็นว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะได้กัมพูชามาเป็นเมืองขึ้นจึงส่งสัพทัพมา120นายเพื่อป้องกันกรุงละแวกแต่ไม่ทันสมเด็จพระนเรศวรมหาราชยกทัพมาถึงเมืองละแวกก่อนสมเด็จพระสัตถาเข้าประทับช้างทรงออกมาป้องกันเมืองมาพบกับพระนเรศวรมหาราชหมายจะกระทำยุทธหัตถีแต่ช้างของสมเด็จพระสัตถากับคล้ามกลัวช้างของพระนเรศวรมหาราชวิ่งเตลิดหนีไป สมเด็จพระสัตถาทรงเสียท่าดังนั้นแล้วเห็นว่าจะพาพระราชโอรสกษัตริย์ทั้งสองและพระมเหสีตายจึงพากันหนีไปอยู่ที่เมืองสุนทร สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงบุกเข้าเผาทำลายเมืองละแวกจนย่อยยับ แล้วในปีพุทธศักราช 2137 กษัตริย์ทั้งสามและพระมเหสีพากันเสด็จหนีไปที่เมืองสเต็งตึงของล้านช้าง สมเด็จพระสัตถาและสมเด็จพระชัยเชษฐาพระราชบุตรทรงประชวรสิ้นพระชนม์ที่เมืองสเต็งตึง ฝ่ายทางเมืองกัมพูชาเมื่อไม่มีกษัตริย์โดยดูแล อำนาจก็ขึ้นอยู่กับพระวงศ์ชั้นผู้น้อยแต่เป็นขุนนางตำแหน่งสูงชื่อสมเด็จพระรามเชิงไพร เป็นผู้นำฝ่ายเขมรต่อต้านกับการยึดครองของฝ่ายสยาม มีฐานที่มั่นอยู่ที่เมืองสุนทร ฝ่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชโปรดให้เลิกทัพกลับไป พร้อมกับกวาดต้อนชาวเขมรกลับไปเป็นจำนวนมาก โดยนำองค์ศรีพระศรีสุริโยพรรณษาพระอนุชาของสมเด็จพระบรมราชาธิราชและพระสัตถา กลับมาไว้ยังกรุงศรีอยุธยาด้วย แต่สมเด็จพระนเรศวรก็โปรดให้พระมหามนตรีคุมสถานการณ์ในเขมรไว้ที่เมืองอุดงมีชัย พระรามเชิงไพรจึงกีธาทัพบุกขับไล่พระมหามนตรีที่เมืองอุดงมีชัยในปีพุทธศักราช 2138 พระมหามนตรีถอยทัพมาที่เมืองสยาม พระรามเชิงไพรจึงเป็นเอกษัตริย์แห่งกัมพูชา เหตุการณ์เสียเมืองละแวก สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกรีธาทัพบุกเข้ากัมพูชาในปีพุทธศักราช 2131 สมเด็จพระบรมราชาพระสัทธาพร้อมด้วยพระราชโอรสของพระองค์คือพระชัยเชษฐาธิราชและสมเด็จพระบรมราชา เสด็จหนีไปยังเมืองศรีสุนทร ต่อมาในปีพุทธศักราช 2137 สามกษัตริย์ได้พากันหนีไปที่เมืองสเตงตึงของล้านช้าง สมเด็จพระสัทธาและสมเด็จพระชัยเชษฐาก็ประชวรสวรรคต เหลือเพียงสมเด็จพระบรมราชาประทับอยู่ที่เมืองสเต็งตึง ทางฝ่ายเมืองเขมรก็มีขุนนางระดับสูง รวมทั้งเป็นเชื้อพระวงศ์ห่างๆ มีพระนามว่าสมเด็จพระรามาธิบดีครองเมืองเชิงไพร จึงเรียกกันว่า สมเด็จพระรามเชิงไพร ได้ตั้งตนเป็นผู้นำเขมร มีฐานที่มั่นที่เมืองศรีสุนทร ยกทัพมาขับไล่สยามของพระมหามนตรีที่ประจำการอยู่ที่เมืองสระบุรี คอยควบคุมสถานการณ์ในเขมร แต่ก็ถูกสมเด็จพระรามเชิงไพรขับไล่ไปในปีพุทธศักราช 2138 สมเด็จพระรามเชิงไพรจึงเป็นเอกษัตริย์แห่งแคว้นกัมพูชาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สรุปก็คือ หลังจากที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงยกทัพไปกรีธาทัพ ที่โจมตีเมืองระแวกในครั้งนั้น ก็เผาทำลายเมืองละแวกจนหมดสิ้น แล้วก็กวาดต้อนเฉลยมาเป็นจำนวนมาก ในเหตุการณ์ครั้งนั้น จากพระรามเชิงไพรก็เป็นเหตุให้กลุ่มละแวกเริ่มล่มสลายลงมาต่อๆกันมาในที่สุด และนั่นก็คือจุดจบของยุคมืดนะครับในดินแดนกัมพูชาในที่สุดครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งด้วยนะครับ